กะเพราไข่ดาวแม่-ลูก เทน้ำมันพืชลงไปจ้า ไข่ลงไปจวด ฟองที่สอง มักบะสุกเพราะซ้ำนี่ก็ตักขึ้น ผัดกะเพราของลูกต่อ หมู น้ำตาล ถั่ว กะเพราลูก เสร็จแล้วงับ เทราดข้าวไปเลยจ้า วางไข่ดาว ของลูกเสร็จแล้ว เหลือของแม่ แตงนิดนึง
อะไรมา ฮะอะไรมาฮะเดี๋ยวนี้
เสร็จแล้วงับ อ่าดูก็จะเป็นพริกสับนะจ๊ะ ของแม่ก็จะพริกประมาณนี้ค่ะเด้อ ใส่ลงไปพริก
มาจาก ฮะ
ปาบ
น้อง
เทียม
น้องอยากไปว่านางใหญ่
เทียม
นายใหญ่
คนจ้า คนจ้า หมูใส่ลงไป คนคนค่ะ ผง น้ำตาลหอย ซอสแม็กกี้ คนคนคนให้เข้ากัน ใส่ถั่วลงไป ลงไป คน เสร็จแล้วจ้า ราดข้าวเลยจ้า